ว้าย เฮ้ย
หุยแจ็คกี้เรามาดูนี่
เฮ้ย อ้าว
อะไรอ่ะ
ตื่น
ฉันตื่นเต้นแต่ทำไมเป็น
มันต้องมี
มัน
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเมื่อกี้ฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็นเลย
ผมยาวๆ เฮ้ยเธอฉันงงมากเลยอะ
เธอ
กับคลิปแบบเนี้ยฉันไม่ดูก่อนนอนคนเดียวแน่ๆ
มันเป็น อุ้ยอันนี้ก็เป็นเหมือนถ่ายกล้องวงจรปิดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงาคนมาจากไหนอะ ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่คนด้วยเนี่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 ยตัววงกลมสีแดงทุกคนเห็นไหมมันเหมือน มันเหมือนเป็นสัตว์อะไรก็ไม่รู้แบบ เฮ้ย มัน มันเป็นตัวอะไรอ่ะ นี่มันอาจจะเป็นปีศาจ ไก่ ถ้าทุกคนรู้ว่าคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนตัวอะไรเล็กๆแล้วก็เดินผ่าน เดินผ่านรถไปอ่ะมันคืออะไรอ่ะ โอ้ยฉันว่ามันต้องเป็นมันต้องเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างในในวงกลมสีแดงนะทุกคนดูสิโอ้ยนี่เธอเห็นไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแจ็คกี้เธอดูตัวมันสิ
เฮ้ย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 
ตัวประหลาดมากฉันว่ามันเหมือนคนแต่คนครึ่งคนคนครึ่งผีหรือเปล่าวะ
ฉัน นางเป็นนางเป็นอ่ะมนุษย์แล้วนางเป็นผีมันจึงมากินอะไรในซากศพ
อันนี้เป็น Siren Head ผสมกับ pumpkin
อัน แต่ใส่ หัวฟักทองโอ๊ยเฮ้ยมันวิ่งมาหา
อะไรอะ เขาบอกว่าพวกฝรั่งเขากลัวมากไอ้เขาบอกว่าพวกฝรั่งเขากลัวมากเลยนะแล้วแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
ฟักทองอ่ะมันต้องคู่กับผี
เอ้ย
โอ้อะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยอันนี้น่ากลัว
เฮ้ย
เอ้ย
ตุ๊กตามีวิญญาณ
โอ้แบบเป็นเด็กหรือเปล่าอ่ะแบบเป็นเด็กจริงๆใช่ไหมอ่ะ
เพราะ มันก็คงใช่นั่นแหละแล้วมันดูดไอ้จุกนมน่ะงงงงอ่ะแต่ฉัน
ทำไมแบบ แต่หน้าตาแบบมันเหมือนมีเลือดมีอะไร อ๋อมนุษย์ต่างดาว
โอเค
เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอเลี่ยนเอเลี่ยน
กล้องจับได้แบบจะๆเลยนะเนี่ย
เนี่ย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 
เฮ้ย
เขาบอกว่าเอเลี่ยนอ่ะจะมาบุกบ้านบุกยึดโลกของเรานะ
ฉันไม่เอาอ่ะถ้ามันมาฉันขอตายดีกว่า
โอ๊ย ไปสู้กับมัน
เฮ้ย
อันนี้ลูกโป่ง
ลูกโป่งลอยได้
มันก็ปกติ
แต่พวกเนี้ยมันปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันมีเอเลี่ยนข้างในใช่ไหมเอ้ยอ่ะฮีเลียนฮีเลียนหรือว่าฮีเลียม
ใช่ มัน ก๊าซฮีเลียม <laughs> ฮีเลียมฮีเลียม
เออ
แต่แบบมันอยู่ในโรงพยาบาลนะมันก็ทำให้คิดได้ว่ามีใครจูงหรือเปล่า
มีใครจูงมันไปหรือเปล่าอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดู จริงค่ะต้องใช้จักรยานในการรับชม
อันนี้ ฉันไม่เชื่อ
ฉันก็ไม่เชื่อ
เพราะว่าเป็นลูกโป่งเพราะไทดัส
มัน เฮ้ยเฮ้ยแต่มันแต่มัน
เฮ้ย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 เป็นไม่ได้อ่ะเฮ้ยดูดิ
สวิงเร็วมากมันหมุนเร็วมากเนี่ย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 
ชักกี้
ไทยยัดไปเล่นหรือเปล่า
มันมีแบบเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าอ่ะ โอเคมาอยู่บนนี้บนสไลเดอร์
อันนี้เป็นสไลเดอร์มันสนุกมาก
แล้วจะเกิดอะไร
ว้ายฉลามฉลามว้ายฉลาม
Don't freak out.
อุ้ยอุ้ยนี่ไอ้ไอ้หนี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 ไอ้
เฮ้ย
อะไรอ่ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โซฉลามนั่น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 น่ะ อุ้ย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 
มันเป็น มันเป็นอะไรที่แบบเสียวมากอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ฉลามอะ
อะไรอ่ะเป็นวานหรือเปล่า
เหมือนปลาวาฬน่ะ ว้ายว้ายแต่น่ากลัวดูยังดูยังไงก็น่ากลั่ว
ใช เพราะตัวมันโคตรใหญ่อ่ะแล้วดูสิมันตามผู้หญิงไปด้วยไอ้จะกินหรือเปล่าอุ้ยฉันไม่มีการเล่นแบบเจ็ตสกีหรือว่า banana boat เลยฉันไม่ไปแล้ว
เธอมันว่ายตามมันว่ายตามไอ้ โอ้ยฉันฉันไม่กล้าไป ทะเลเลย
เออเดี๋ยว
ขนลุก
อันนี้ก็
นั่งชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าชิงช้าชิงช้าอ้า
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูอีกทีหนึ่งนะ เมื่อกี้มันมีสองคน
อ๋อ
สังเกตดูดีๆนะทุกคนและทิ้งคอมเมนต์บอกชิคกี้พายกับแจ็คกี้ด้วยแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้
เธอ อะไรอ่ะอันนี้เป็นแมงมุมปะ
เธอจะกลัวแบบ
แอะมดมด
อ้า ยแล้วแบบทำไมหน้าตาประหลาดแบบนั้นล่ะ
ไอ้นี่ เป็นคนไปสิงในมดไงเธอ แล้วแบบวิญญาณคนน่ะ
เฮ้ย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 
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรลมพัดลมเพ
ลมพัดจึง ลมเพ
โอ้ my god
โอ้ย เนี่ยเนี่ยห้อง
เธอ ฉันฉันใจตกใจหายตกกระจายพลอยโจรอะไรไม่รู้เฮ้ย
ฉันดูแบบเนี้ย ฉันขนลุกอีกแล้ว
เออ
ยะตีลังกาบ๊อบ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 
อะไรอ่ะเย่เย่ อะไร อ้าวอ้าว
ยังไงยังไง
จะเกิดอะไรขึ้น
ยังไงตบโอ้
อ้าย ก็แล้วทำไมไม่ระวังล่ะอุ้ยเจ็บมาก
แต่นางตีแต่นางตีลังกาได้หลายตลกมากเลยนะ
เออ
แต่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 เทแต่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 เท
แต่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  แต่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 อันนี้สงสัยจะทำคลิป TikTok แต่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 
ใช่ แต่เป็นเหมือนแบบ
เอออะไรอ่ะ
แต่ เหมือนฮาโลวีนนะน่ารักดีแต่ก็ดูน่ากลัวไปอีกแบบหนึ่ง่
เออ ใช เอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ตึกพังทลายเธอมันเหมือนกับ
เป็นไซเป็นไซเบอร์เหมือนแบบว่า
หุ่นยนต์ที่มันอยู่ในหนังเนี้ย
หุ่นยนต์ไง ใช่ที่แบบมันบินมันยิงตึงตึง
แต่แต่มันมีในชีวิตจริงเหรอ
ฉันว่ามันเป็นแอนิเมชันหรือเปล่า
Please explain เขาบอกว่า อธิบายให้หน่อยฉันจะอธิบายอะไรล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไง
อะไรอ่ะ
ฟุ๊บ
เฮ้ย
หายไป เหมือนโดนดูด
แล้วมันไปได้ไงอ่ะ
แล้วเหมือนเหมือนเป็นแมลงอะ
ทอร์นาโดหรือเปล่า
แล้วฟุ๊บหายไปเลย อัน
ฝูงนก
ใช่ อันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ของที่เมืองนอกเนาะมันจะเป็นนกเมืองไทยก็ม
นอกเมืองใช่
ี อะไรอ่ะเนี่ยสวยนะ
เฮ้ยดูดิแต่มันออกมาเป็นแบบภาพแบบศิลปะเงี้ย
ใช่ สวยสวยสวยเนี่ยเห็นไหมอุ้ย
เฮ้ยดูดิโคตรเท่อะ
เป็นนก
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเจอจริงๆนะคือมันจะตื่นเต้นมากเลยอะ
ก็ไม่ฉัน แต่ฉันน่าจะหนีนะ ฉันกลัว ฉันกลัวมันมารุมจิกฉันอะไรอย่างเงี้ยเพราะนกมันจิกเก่งมากเลย
อืมอื ม
อันนั้นแรงจ้ะเธอ
อะไรอะ เดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่
มันไม่มีอะไร แต่มันเป็นแบบเหมือนกับแทรมโพลีนเก่าๆ แล้วก็เครื่องเล่นเก่าเฮ้ย
อ๋อชิงช้าสวรรค์ เป็น
ฉันจำได้
ไอ้
สวนสนุกเก่าๆ แล้วมันมักจะมี
แต่ มีสิ่งลี้ลับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ว้าวอะเธอ
ว้าวจุฬา
ว้าวสุรา <laughs> ไม่หรอกฉันว่า
เฮ้ยแต่อันนี้มันถ่ายได้จากเครื่องบินนะ
มันเหมือนสิ่ง แต่มันต้องยาวมากเลยนะ
ใช่ แล้วเนี่ยกล้องจับได้แบบเจอแบบจะๆ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ฉันว่าอันนี้เชื่อน่าแปลก
จังๆอ่ะ ฉันเชื่อใช่
อันนี้
อาจจะเป็นแบบพวกควันที่แบบ คน เราเผา
เจ็ตสกีอย่างเงี้ยเหรอเขาเผาขึ้นไปแล้วมันไปไปขมุกขมัวกัน
ชะ ไม่รู้อ่ะใช่
ไม่รู้เหมือนกันนะอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร
เทเลทับบี้เทเลทับบี้ที่มันน่ารักน่ารักนี่เธอที่บอกว่าแม่
แต่ มันอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันดูดิ มันเหมือนวิญญาณของในเทเลทับบี้เลยอ่ะ ดูดิ
นะโอ้ย
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ
อ๋อ้
ย
อ๋ออ๋อ
โอ้ยตกใจหรอก
เฮ้ย Oh my god
จะมาหลอกฉันทำไมล่ะฉันกลัวอยู่นะ
กลัวเอ้ย อันนี้ภาพ
อันนี้มีเงาอยู่สอง
ใช่
อันนี้เป็นภาพ แต่ภาพนี่อาจจะตัดต่อนะแต่น่ากลัวแต่น่าอ้าย
อุ้ยแต่น่ากลัวมากอ่ะ คือแบบภาพหลอนติดวิญญาณกดติดชัตเตอร์อะไรเงี้ยเหรอ
ยักษ์
ทุกคนเรื่องแบบเนี้ยเราอ่ะจะต้องพิจารณาดีๆนะบางทีอ่ะคนเขาถ่ายรูปออกมา
ใช่
เขาจะทำเอฟเฟกต์ก็ได้หรือบางคนเขาแบบเจอแบบจ้าจ้า
จริง